วันนี้เราต้องฝึกให้ได้ โอ้ ว้าว เขาเล่นได้ยังไงอะ สุดยอดไปเลย ว้าว
โฟกัสทำอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ฟิล์มโฟกัสกำลังดูเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่อะดูสิโฟกัสอยากเล่นมากเลยอะ
โอ้โห โหโฟกัสดูดิเขาเก่งกันมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่พี่ฟิล์มดูส
โอิ้
โอ้โหเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เออพี่ฟิล์มบ้านเราก็มีสเก็ตบอร์ดอยู่อันนึงอะโฟกัสขอลองไปฝึกเล่นได้ไหมอะ
เอาสิโฟกัสน่าสนุกดีนะแต่ว่าต้องฝึกหน่อยนะโฟกัส
อืมถ้างั้นเดี๋ยวโฟกัสขอลองไปหาสเก็ตบอร์ดกันนะพี่ฟิล์มเนี่ยโฟกัสจะตั้งใจฝึกเล่นให้ได้เลย อืมงั้นโฟกัสขอไปหาสเก็ตบอร์ดมาเล่นกันนะพี่ฟิล์ม
เอาสิโฟกัส
อ่ะพี่ฟิล์ม
อ่ะขอดูนะ
ค่ะ
โอ้โหท่าเยอะโอ้โหโห ยังโหดเลยท่าเนี้ย โอ้โหว้าว
อืมเราจะเริ่มยังไงก่อนดีเนี่ย อ๋อเริ่มฝึกทรงตัวก่อนละกัน โอ๊ยเจ็บตัวจนได้เราสเก็ตบอร์ดฉันไม่ยอมหรอกฉันจะฝึกให้ได้ วันนี้เราต้องฝึกให้ได้
โฟกัสเล่นไปหรือยังลูก
ยังเลยค่ะแม่ฝึกอยู่ยังไม่ได้เลยค่ะแม่
มามาเดี๋ยวแม่ช่วยจับให้จะได้ไม่ล้มนะ
ค่ะแม่ นี่ค่ะ
ค่อยๆนะ
โอ้ เอาแล้วได้แล้วค่ะ
จะได้หรือยัง มา
เฮ้ ย โอ้เริ่มเซ็ตตัวได้แล้วค่ะ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
ค่ะค่ะ โอ้
มามาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราปล่อยมือสิ
โอ้ ค่ะแม่ โอ้
นี่เริ่มจะได้แล้วโฟกัส
ใช่ค่ะแม่เริ่มทรงตัวได้แล้วค่ะ หูเราเริ่มเล่นได้แล้ว แม่คะหนูเริ่มเล่นได้แล้วค่ะ นี่หนูเล่นเลยนะคะ โอ้ นี่ก็แม่
โอ้แม่โฟกัสเล่นสเก็ตบอร์ดไปแล้วเหรอ
ใช่ฝึกแป๊บเดียวเองนะพี่ฟิล์ม
โอ้ยแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่น่าเชื่อฝึกแป๊บเดียวเองอะ
อืมไปเล่นกับน้องสิ
เฮ้ยได้แม่แม่โฟกัสเล่นด้วย ไปโฟกัสเล่นด้วย
ไอฟิล์ม
ไปไปไป ไงขึ้นไงนะ
อย่างนี้พี่ฟิล์มอย่างนี้นะ
อ่า
อ่าแล้วพี่ฟิล์มก็ อีกข้างหนึ่งไว้อย่างนี้ อย่างนี้พี่ก็จะหนีได้
ไหนลองสิ
พี่ฟิล์มโฟกัสพักกินข้าวกันก่อนลูก
ค่ะแม่
ครับแม่
ไปพี่ฟิล์มไปกินข้าวกัน
ไปโฟกัส
ไป โอ้ยอิ่มไหมพี่ฟิล์ม
โอ้ยอิ่มมากๆเลยเนี่ยโอ้ย เนี่ย
ไปอิ่ม
อ้าวกินข้าวเสร็จแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ครับแม่
นี่ กินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมกินน้ำมันปลาเบนไซรัปด้วยนะ
เอาแม่นี่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Nutrimaster นี่แม่
ใช่จ้าเนี่ยน้ำมันปลาเบนไซรัปนะมี ดี เอช เอ เข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีส่วนผสมของวิตามิน A D E และ B รวมด้วยนะ
แล้วยังกินง่ายอร่อยด้วยกินผลไม้รวมมีดีเยอะไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ
นี่แบบขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคาขวดละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
โอ
โอ้
แล้วก็นี่ใหม่แบบซอง
ว้า
เดี๋ยวนี้น้ำมันปลาเบนไซรัปมีแบบซองแล้วนะพกง่ายทานได้ทุกที่ซองละ
ว
สิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง
ว้าว
ว้าว งั้นโฟกัสขอทานเลยนะคะแม่
ได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่เทให้นะ
ค่ะ
นี่จ้า
หืมอร่อย นี่ค่ะแม่
เก่งมากเลยจ้ะลูก
สุดยอดโฟกัส
แม่ แม่คะหนูขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดต่อนะคะ
อืมได้เลยลูก
ไปกันพี่ฟิล์มไปเล่นกัน
ไปโฟกัส
ดูสิกินข้าวกันหมดจานเลย หาซื้อได้ที่วัตสัน เซเว่นอีเลฟเว่น และร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้ที่ Nutrimaster ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ